กับสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้มาพบมาพอกับช่องสาวก้อยเนาะพี่น้องวันนี้สาวก้อยกะมี บันเห็นคลิปหยังเนาะ
สบายดี
อยู่กับสาวๆแต่ละคน
สบายดีไหม สบายดีพี่
ไปดี
น้องก้อนค
น้อง
ฝนตกได้บรรยากาศ
ำ สบายดีทุกคนวันนี้มากินอันยำเนาะพี่น้องกับสาวเข่ง
กินหมูกระทะเด้เนาะ บ่แม่นคือสิแซ่บเนาะ กินสินดาดเลยเนาะ
มาเด้อมาเด้อ
กินน่ะ
เงินยังบ่พอเนาะพี่น้องมากินยำเนาะพี่น้อง
บรรยากาศ
กับสาวนุ่มบ้านนาเนาะทุกคนเดี๋ยวเขาสิตั้งซ่องให้เพิ่นใหม่เนาะเพิ่นว่าสิเฮ็ดซ่อง YouTube เนาะพี่น้องหลังจากที่ว่าสาวแบบเลี้ยงลูกคนเดียวขนาดเนาะพี่น้อง
บอกพอวะ
มาเด้สีซาเลย
คือแบบอันแซ่บมากยำเรา
ยำอืดเนาะพี่น้อง
อืม
จานหนึ่ง สามสิบบาท
เช้า
สาวนะสาวพันผู้
เออ เออ
ปลาสี่สิบบาทเนาะพี่น้องอ่านต่ำไปแล้วแม่นบอกสี่สิบบาทแม่นเนาะ
สี่สิบห้าแล้ว
สี่สิบบาทได้สิบชาวบาทต่อสิบพัน
ได้เนาะ
เงินขึ้นได้แม่น มาเด้อพี่น้องกินยำนำกันเนาะ
มันกินอะไร
โอ้ นี่พี่น้อง อู้สะเข่งงามกว่าหมูเนาะซบแดงเป็นไหล
ผู้สาวกันงาม
โอ
ผู้สาว้เนาะ
ยังบ่ได้อนากาเนาะ ช่องฟรีเลย
ไปกันแล้ว
ฟังนะ
อืม น้ำสีเอาให้ไหม
โอ้เจ็บคอเด็บเลย
สนุมบรรณาสบายดีเนี่ยผักช่องเนี่ยเด้อ จะนำไปตั้งเลยกะ
อ่าตั้งตั้งแบบ
อัน เราก็เป็น <laughs> สิเฮ็ด YouTube ได้นะจ๊ะ
เออ
สบายดี
สบายดีก็ได้ นี่
สบายดีที่รัก
<laughs> จะเก่งเนี่ยช่วงนี้อมสีชมพูสีฮอดสีฮอดเดือนสองแล้วคุณว่าสีแห่งความหัก <laughs> สะเข่งวันนะ
คือบ่ได้ความนั่นน่ะบ่
บริแมนที่ว่าใส่ทุบบ่วงไม่ถอกไม่ถูได้มือ
บ่ได้ใส่บ่วงนะเสือไฟนี่ถูกป้าพี่น้องโอ้ยกินกับ
โอ๊ย
เห็นยังอันนี้
กินกับผู้บ้านนี่อายนะ
เอาผู้บ่าวได้อายไหมครับอาย
อืมอืม
ช่วงนี้ก่อน เด็กน้อยไปวัดเป็นไอนะทุกคน
ว้าว
บรรยากาศกับสีครึมๆเนาะพี่น้องคนก็คือจากตกเนาะ
เพิ่นอันนี้เพิ่นเหยียบอันนี้
แต่อยากลูก
อยู่มันกินแหนมกินก่อน
กินยังจะกินได้คือยังเจ็บท้อง
บรรยากาศสีครึมๆเนาะ ฝนกับฟอยๆหน่อยหนึ่ง
ฝนตกพอลองกึมกึม
กึมกึมๆน้องออยวะ อืมแซ่บเลยพี่น้อง
โอ้คลิปนี้ไอ้นัวมากเลย
ช่วงนี้บ่สำบายเด็กน้อยบ่สบายหลาย
เข่าคือกันแหละ
ผู้เฒ่าก็บ่สำบาย ไปยัง
ลูกหลุดทางนั้นนะ
เรียกบ้านลูก
มันบีบมาได้
จะนุ่มเผ็ดจีน่ะแบบ
เอาเผื่อเอาที่ออกแน่นี่
นะ เบิดแล้ว
มานั่งกี้
Thank you.
เอ็นพร้อม
ลายพูด
นี่ เป็นลูกพาย
ดูไหมฮะ
นะ
กินน้ำ
ลูกพอฮะ
จางบ่
พอดีพอดีเดี๋ยวมากินเค็มแถวนี้เด้อ
กินเค็ม
เดี๋ยวโรคไตนะพี่น้อง
กินแล้วเท่านั้นแหละจ้ะ
กินเครื่องคือหวานมา
กินบาลานแน่
โรคกำลังสีชมพูทุกคน
ไปนะ
จะเพ่งสเลด
บอก
บริวารนั่นทำให้เค็มอย่างเดียว
นัวอะไรคะนัว
กินหมูกระทะเด้เนาะพี่น้อง กระเพ่งอยากนำหมูกระทะ บ่มีเงิน
บรรยากาศมันผักอะไรนั่นเนาะ
เนี่ย
เบิดแล้วนะ
บ่มีเงิน
ทำแต่นางเก่งนะ
ยาอุเฟ่เลย
ถ้าคนรวยกว่าจะตั้งห้าน
ไปไปไปอยู่เลยไปค่ะไป
คายนะ
ใครนะ
บ่มี
มันเพชรได้นางก็จูบให้
บ่มีนาแล้วเนาะ
เข้าได้จะสอบปีนี้
มันเพชร อ๋อมันจะเปลืองเอ้า จุบเอา
กินเพชรนะ
จะกินยังสัก
มันจะกินนั่นนี่
อ้าวพี่ซี่ใส่เองค่ะ
เราสิจูบเพชร
เด้ของอีนางเขาปีงอีนาง
พี่อยู่พี่
เด้มาเติมกันยัง
เพชร
เฮ้ย
น้องเนย
ลูกใครวะ
ลูกน้องนุ่ม
ลูกลูกไป อืม
ลูกใคร ลูกใคร
มาจักมาจักมาซื้อแม่ครับ
นามสกุลมึงอะไรนะ
ท้องนา
บางขักนี่
โอ้
ชายาทองหล่อไง
ไม่ใช่พูดจันอะไรค่ะ
กำมะลา
กระดู
แท้จริงค่ะ
กระดูกหงทองหงสา
พงมาลิน เอาหือเนี่ย ให้ประกาศในท้องนา
ฝากกันไปติดตามรับชมเด้อพี่น้องฝากกันไปกดไลค์กดแชร์จักก่อนเด้อ
ยังไกลไปค่ะ
จักไก่จักไปใช้ตำชาติ
ตำศาสตร์ป้าดูแถเนาะ
เอาเป็นลูกไผ่เนาะ
เออ ตำศาสตร์อันนั้นบ่ สนมาสนมามีหยาบ่
หาผู้สิเอายังบ่มีไม่ยากตายสิใด
เป็นอย่างในอนาคตดี
อืม
ต่ำไว้ให้หนูกัดบ่เนาะ
ก็ตำเพื่อไว้แล้ว
ตู้บ่ดีหนูกัด
เผื่อมันมาบัดเดียวนี่ค่ะ
กระทันหันมา
อืมเป็นหุ่นอาบับเลย
ผมต่ำศาสตร์คายที่ต่ำด้วยตัวเอง <laughs> พอได้เงิน
ต่ำบักอ้อยหั่น
แต่ผู้เดียวมันยังบ่ไหวเนาะพี่เนาะ
เผ็ดยังไง กินนี่นี่
เกลือก็แซ่บก็เพาะ
จนมือบ่ได้เห็ดประดัง เอาแต่ลูก
แกอยากกินลูก
แม่อยากกินแม่อยาก
ก็ กินแนวคามคาคอ
กินตัวได้สิ
อืม
กินบ่เสร็จ
คนหูแต่ว่า
กินเสร็จบ่
อืมคือนัวเถอะน้องหน่อย
สินอนไปสินอนเลย
อยู่เฮ็ด อยู่เฮ็ด
เป็นลายเนาะทุกคน
อย่า
สงสัยซองหยกแล้วเห็นพากันฉลุเฉลอยู่
เดียวนี่ได้เหรอ
แม่นบ่
ถ้าเปียก
อ่ะ เห็นแล้ว
คอยอยากกินห้าเดือนรุ่นเราบ่เปิดเลย
อืม
แท้หันเนาะ
ห้านประจำอยู่หัน
มันมีมันทุดิน ไปกินห้านด้วย
เขานะเออ
ข้างๆมึงนั้นคอยซื้อไปเลยแต่ตลาดทงหาพัน
ห้านอื่นก็ห้านอื่นก็เวียดบันไดเนาะ
เออบ่มักห่างเลย
ห้านเอ้ยตัวนึงก็แซ่บได้ห้านตัวนั้นแยกก็แซ่บคือกัน
ทำแยกฮะ
อืม
เออคอยกินแต่ห้านนั่นแหละ
แต่มันไม่มีมักถั่วเท่านั้นแหละ
เออแต่ว่ามักถั่วบ่มีมีแต่ผัก
ฉันยังอยากน้ำบ่อ่ะ บอกแล้ว
ฝนก็ตกแหงลงแหงลงเนาะ
โอ้ ยังบริกูศาสตร์กับ
แต่บอกบอกแล้วดู
โกกอีแม่
กูเห็นยัง
อย่างดีๆนะก็กุ้ยปันลูกปันเต้าอยู่ดิ
ก็ลูกได้สะ
บอกไป
ลูกในอนาคต
ไม่ใช่นะ
มาพี่ลูก
ไปแต่แม่จะไหม
มายังอะดิมายังอะดิ มาพี่ลูก
ใส่มือนะจ๊ะรุ่นนี้ใส่มือเด้อ
มาหาแม่หน่อยลูก มาพี่นะมาไว้ไว้ มาไว้ที่ถามเลยมาไว้ไว้
มีขนมมีขนม
ขนมนี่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 ใส่ขนมขนม
เอาเหรอ
ตาเรียบ
ไว้ไว้
เนยจ้ะเนย
มาทนเนาะ ถามมันอยู่
เนยได้จ้ะ
นี่ขนมนี่มาไว้ มาไว้มาส่งดูนี่
มี ตัวเนาะตัวจ้ะ
ส่งดู
ตัว
มาดู เอาพี่กิ กิ
ตั้งเพิ่นก็ไม่ได้งาม
เอาไว้ หน้าหน้าเป็นยัง
เป็นยังเป็นยังเป็นยัง เอ้ยมันก็สิจูบเหรอ
อ้าวเขียวนะ
อืม
มันบอกกินมันกิน
เห็ดยังไงนะ
กินนม
นางอยากเห็ดปะ
นั่นน่ะ หาเงินซื้อนมนะ
มันยังกินยังยัง
เอ๊ะหาเงินซื้อนมปะกุจิหล่อพุ่นกุจุกจีพุ่น
เป็นงานมันยังจุกจีเลยอยากอยากพูดจุกจีเลย
บอกแม่จะไปตัดอ้อยมั้ย ป้านางปลาไปกูดมาเช้านี่ได้ปักลาย
เอาพยายามมาเลยนะเนี่ย
อ้าวก็
ว้าแต่
คำใหญ่
ยามแล้ว
ว่ายามได้
แต่ว่า
นี่ฮะ
อืมจุกจีอันน่ะสักเพลงปักลายหนึ่งนี่ตัวใหญ่เนาะขนม
มันพูดแต่ละนม
น่ะแถวนอกนี่
พักจาก
ปัจจุยเพราะว่า แล้วไปจนหอดภูมิเจ้านี่ฮะแล้วไปบ้านพร้อม
อืมไม่ไผ่
ไว้ไผ่ฮะเดแซวหลุ่มพูดแล้วเราไป
เดี๋ยวนะ นาง
แล้วไปใหญ่ก็มีนะค่ะมันมีทางนี้เนาะ จวนทะเลไปคุดจากมือ คุดจุกจี
จี้ขี่งัว
ขี้ควาย
หวาน
เอา
จังได้หลาย
มาปัญญาตอนได้ก็อีแง่มแง่มเหมือนกันเจ้าอีแง่เมื่อกี้หมู ไอ้แค่บ้านไอ้แง่มาเจอวะ
ตะอุกที่หมู ไอ้ว่ายาว
หนาวจะเป็นอย่างมื้อเช้านี่คือกัน มันจะผืดขึ้น
อืมไปทางไหนวะ
เขาในเฮือน
เมื่ออยากขึ้นแล้วก็ขึ้นรถมันผืด
ไปบีบน้ำนะ
อืมหยิบมากินนั่นแหละ
ขึ้น
เนยเอ้ย
โอ้อยากกินน้ำเลย
หมอนั่นแล้วว่ะ
หยิบมากินนั่นลูก
เราหมอบันคำน้อยฮะแล้วว่ะ อันนี้แพ้อากาศแล้วว่ะคะแนนว่า อ้ำอยากกินน้ำพ่อมันใส่
พี่น้ำ
ใส่ได้อยากกินน้ำเพิ่นว่า
แต่อากาศต้องทำยังไง ต้องไปหาหมอ
เปียกเปียก
ไม่มีตังค์มันแพ้ไปเลย
กินยาพิเศษ
กินอยากนอน
ทีนี้ก็อยากนอนสิยาภูมิแพ้
มันอยากนอน
ให้เห็ดมันจะกินได้จอง
อืม
จอง
มันจะเห็ดไอ้นอน
เนยเอาน้ำเอามาให้กินนั่นล่ะ มาเด้อพี่น้องกินจนสิเบิดเลย
อืม นี่ก็เปียกมาแล้วดอกเธอเนาะ
เห็ดบอก
สองเลยประจักกิโมว่าถ้วยเดียว
ลุ่มรถลุ่มรถ
จังอิ่มปานนี่ฮะ
เฮ็ดไผได้อะไรเนาะ
เอาให้น้องกี้
เฮ็ดไผนี่
เฮ็ดแต่เด่น ก็แหละเออกับ
โอ้กัดใส่กันใส่ ตาพี่ให้
แรงเตรียมอีกโอ้ยเหนื่อยเลยแรงคืนกินเป็นอาทิตย์
น้องออยก็ให้
ฮะ
มันหายไปมือ
กันจะเป็นอย่างก็บ่เข้าใจคือกันเด่นนะ
ค่อยมา ไม่ใช่ เสียงพวกนะ ถ้าไปว่าห้องโดกก็แต่ ลังลังลังคาเหือนใส่ผู้บ่าว
คืนนี้
ฮะมึงว่าเขา แล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายเนาะฝากมากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจสักก็ให้คลิปใหม่ต่อไปเด้อ
เอาอีกแล้ว ไม่ได้ตั้งก็ได้เว้ย
ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสาวก้อย
สบายดีด้วย
ห้วยยางสำบายด
สบายดีด้วยสบายด
ี สบายดีนะน้องกี้
ี